ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ ได้ปลาบูมาครับตัวเรียบๆใหญ่ๆ ปลาบู สีเหลือบไปหนึ่ง มากไปหนึ่งนะ พอดีโอ้ปลาบูตัวใหญ่ๆไปบ่กินก็ <laughs> บ่ว่ากันนะครับบางคนก็บ่บ่กินปลาบูนะ เพิ่นกินตามละคร แต่ว่า ผมนี่กินหมดนะครับ มา มามักบาดเลยอ่าโอ้ยบ่แม่นตะไคร้ หั่นตะไคร้ ผมนี่บ่เลือกนะกินได้หมด แนวใดมนุษย์มันพากินนี่ก็กินได้หมด บ่กินแต่ขี้นะครับ แต่ว่าขี้เพี้ยนี่ก็บ่เหลือกินคือเก่า เห็นไหม ลองหา อ่า ชูรส เข้านี่เด้อ แต่หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลา ใส่เลย เกลือ ใส่หลายสิได้เข้มๆ บ่ไปสิได้ถามหา ของผู้รสไปใส่ปะ รสดี เฮ้ยรสดีหมด อ่ะ ใส่ไม่แค่นี้ใส่แค่นี้ครับ สูตรบ้าๆพวงๆเอาเลย ใครบ่กินกะเสียใจน้ำครับเนื้อปลาบูนี่โอ้โคตรสุดครับ สุดยอดเลยนะ บางคนเพิ่นว่าขี้เดียดปากมันปากมันเป๋บ่กินเพิ่นบอก บ่เป็นหยัง ก็กินก็ได้ กินได้หมด เพิ่มเกลือก่อนยานบ่เค็ม เพิ่มอีกก่อน ฮ่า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 เค็มแน่นอน เฮ็ดน้อยๆเค็มๆไว้ครับ จะได้บ่เปลือง แต่พอแต่แม่ลูกหลานหลายเพิ่นสิเฮ็ดเค็มๆไว้ น้อยๆเค็มๆเพิ่นว่า
เข้มปาย
จังสิ มันจังสิอิ่ม เพราะลูกหลานหลายคน กินทำเฮ็ดแซ่บผัด มันบ่พอกันกินต้องเฮ็ดเค็มๆไว้ นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันตอนนั้นหนึ่ง เอาเลย